เอาหนูน้ำเรือกลัวน้ำไหมลูก
กลัวค่ะ
หนูกลัวถึงจะกลัวน้ำจะได้อะไรแล้ว
จะได้สบายค่ะ
เอาเดินมาเลยลูกเดินมาเลย เดินมาเลย ค่อยๆเดินมา
อะไรก็ได้คุยกับเรา เอาจ้าทางกับเรา ใช่
นะครับ ได้เรือแล้วดีขึ้นหน่อย ต่อไปอนาคตข้างหน้าจะได้สะพานตัวใหม่ สะพานอันเก่าก็ยังไม่พรมนั้นก็ โดนน้ำเอาชำรุดเสียหายหมดแล้วตอนนี้น้ำเอากัดไปหมดแล้ว ก่อนจะได้สะพานตัวใหม่นี่ต้อง ใช้ชีวิตแบบนี้ก่อนลูกหลานจะต้องข้ามเรียน ขั้นไปขั้นมาใช้ชีวิตมาแบบลำบากมากเลย ครับขอฝากกับหน่วยงาน ดูแลในพื้นที่ บ้านแม่จันทะหมู่ที่8ตำบลแม่จันทะอำเภออุ้มผางด้วยนะครับ นี่ลูกหลานกำลัง ไปเรียนแล้วก็ข้ามไปข้ามมา นี่อันตรายนะครับ ลูกจะได้สะพานแบบดีๆไหม
ได้ค่ะ
จะได้แบบไหนลูก เอานั่นดีๆ
อย่าได้แบบสะพานเหล็กเดินสะดวกสบาย
จะได้เป็นสะพานเหล็กเดินได้สบายจะได้เดินสบายได้เดินสบาย
เดี๋ยวจะโซนให้กับเจ้านายดู